พอดีช่วงนี้ส้มจี๊ดกำลัง มีผลผลิตออกมานะคะ เดี๋ยววันนี้จะ ทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะที่คนญี่ปุ่นเขาทำนะคะ โอเคนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ อันนี้ส้มประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ส้มจี๊ดประมาณหนึ่งร้อยกรัมเนาะ เดี๋ยวเรามาล้างแล้วก็แกะจุกออกนะคะ มาล้างนะคะ เดี๋ยวแกะ จุก เขียวๆนี้ออกเนาะ ขวดใส่ ส้มนะคะ พี่ก็ ลวกน้ำร้อนเนาะ เพราะไม่ได้ทำเยอะนะคะ ทำนิดเดียวก็ เราไม่ได้ค้าขายเนาะ ก็ทำแค่พอทานนะคะ ก็ลวกน้ำร้อนลวกฝาลวกแก้ว เดี๋ยวก็ เอาผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาแกะ จุกนะคะเนี่ย แกะจุกออก แกะให้หมดเลยนะคะ โอเคนะคะ แกะ แกะจุกสีเขียวเนี่ยออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผ่านะคะ <coughs> ดูวิธีผ่าเนาะ ผ่าโดยรอบนะคะ คือถ้าเราไม่ผ่า พอต้มไปมัน มันก็จะปีแตกเหมือนเดิม งั้นเราก็ ก็ผ่าดีกว่าเนาะ ก็ผ่าโดยรอบระยะห่างก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เนี่ย ผ่าโดยรอบนะคะ เพราะเดี๋ยวจะต้อง แกะเอาเม็ดออกนะคะ เนี่ย ใครจะก็ไม่ต้องถี่มากนะคะ ผ่าให้หมดเลยนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวพี่ผ่าให้หมด เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา อืม มา ต้มนะคะ วิธีการต้มก็คือใช้อันนี้น้ำซาวข้าวนะคะ เอาน้ำซาวข้าวต้มนะคะ ต้มห้านาทีนะคะ โอเค โอเคนะคะ ใส่น้ำซาวข้าวนะคะ แล้วเราก็จะใส่ส้มจี๊ดไปเนาะ ค่ะ ต้มประมาณห้านาทีนะคะ เอ่อ ห้านาทีเนาะ ค่ะ ต้มห้านาทีนะคะ อ่าพอได้ห้านาทีแล้วเนาะเอามาล้างนะคะ ได้แล้วนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาแคะเม็ดกันนะคะ ร้อน วายร้อนร้อนค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาแคะเม็ดออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะแคะเดี๋ยวพี่ขอแคะก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกะเมล็ดออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไป ต้มน้ำสะอาดน้ำร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะไป ตั้งน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ใส่ ลงไป ต้มอีกครั้งเนาะ อีกประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ สามถึงห้า นาทีก็พอนะคะ โอเคค่ะ ต้มครั้งที่สองแล้วเนาะ พอเดือดแล้ว สามถึงห้า นาทีนะคะ มาล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำสะอาดนะคะ น้ำหนึ่งมีน้ำนะคะ น้ำสะอาดร้อยกรัมนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งเนาะ เจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองใส่แค่นี้ดูก่อน พี่ไม่รู้กลัวจะหวานหรือเปล่า ถ้าใครชอบหวานเดี๋ยวค่อยเติมเอานะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่หม้อ เลยเนาะ โอเคค่ะ เอาส้มจี๊ดใส่ในหม้อนะ แล้วก็จะเทน้ำนะคะ น้ำที่ชั่งไว้เนาะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ น้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งพี่ใส่แค่เจ็ดสิบห้ากรัมก่อน เดี๋ยวถ้ายังไงหวานไม่หวานเดี๋ยวค่อยชิมดูอีกทีนึงนะคะ ทีนี้เราก็เปิดไฟเลยนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะ โอเคนะคะ ได้เวลาแล้วเนาะ ยี่สิบ นาทีนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเนาะ ยี่สิบ นาทีนะคะ ส้มจี๊ดนะ เอามา ทำเชื่อมใส่ น้ำผึ้งนะคะ แบบคนญี่ปุ่นนะคะ เขาเอาแล้วก็ไว้ชงดื่มเนาะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ขวดกันนะคะ ขวดพี่ก็ลวกแล้วนะคะ คนญี่ปุ่นเขาเอามาชงดื่ม ไว้ดื่ม ช่วงเวลาน้ำชากันเนาะ ใครเจ็บคงเจ็บคอก็ลองชงใส่น้ำร้อนดื่มได้นะคะ ใส่ขวดเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้เย็นนะคะ แล้วก็คอยปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ น่าดื่มไหม อากาศร้อนๆ ก็ก็ดื่มได้นะคะ ชงใส่น้ำแล้วก็ลองใส่น้ำแข็งดูนะ อืม เดี๋ยวคอยให้เย็นแล้วพี่จะปิดฝานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่จน คลายความร้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะปิดฝาแช่ตู้เย็นนะคะ ส้มจี๊ดเนาะ ใส่ น้ำผึ้งนะคะ